ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก มีสมอง มีปัญญานะ นะ เรียนภาษามาบ้างเรียนความรู้มาบ้าง คุณก็จะรู้ว่าฝ่ายค้านน่ะเขาไม่สามารถทำอะไรได้ นะ ฝ่ายค้านจะเอาใครเข้ามาเหรอครับจะอนุมัติเรื่องอะไรเหรอครับ ถามได้เลยครับ ฝ่ายค้าน เขาจะอนุมัติอะไรได้ครับ เขาจะทำอะไรได้ครับเขาใช้งบประมาณได้เหรอครับ เขาอนุมัตินโยบายอะไรได้เหรอครับ เขาทำนโยบายอะไรได้เหรอครับ และตั้งแต่พรรคเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรอนาคตใหม่ใช่ไหมมาก้าวไกลมาพรรคประชาชนเขาเป็นรัฐบาลหรือยังครับ เขายังไม่ได้เป็นรัฐบาลเลย มึงอยู่ในรูไหนมาครับ ยังไม่โผล่ออกจากรูใช่ไหม หรือว่าเมื่อตอนเด็กไม่ได้เรียนหนังสือ ฮะตอนเด็กไม่ได้เรียนหนังสือใช่ไหม หรือพ่อแม่ไม่ได้สั่งสอนมา ครูบาอาจารย์สั่งสอนมาได้แค่นี้ใช่ไหม ทำให้มึงมีสติปัญญาได้แค่นี้ใช่ไหม ไม่น่าเชื่อนะ หน้าตาก็น่าจะอยู่นะ บนโลกนี้มาอย่างยาวนานนะ แต่สมองไม่ได้พัฒนาเหรอครับ นะสมองไม่ได้พัฒนาตามอายุเหรอครับ สงสัยอยู่กับท็อปนิว บ้าหรือเปล่า นะ คนที่จะสามารถโกงกินทุจริตคอร์รัปชันได้ต้องอยู่ฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายค้าน มีงบประมาณอยู่ในมือเหรอครับ ฝ่ายค้านออกนโยบายอะไรได้เหรอครับ ฝ่ายค้านอนุมัติโครงการอะไรได้เหรอครับ ฝ่ายค้านไปเซ็นสัญญานะสัมปทานกับใครได้เหรอครับ ไม่ได้สักอย่างหนึ่ง แต่บอกฝ่ายค้านโกงกินเฮ้ย มึงไปอยู่รูไหนมา มึงไปอยู่รูไหนมา ช่วยบอกหน่อย นะ ในรูที่มึงอยู่อะยังมีพวกมึงแบบนี้อีกเยอะไหม ใจเย็นเข้าว่าป่วนเขาให้ไม่มีที่ดินอยู่ถึงจะรู้สึก นะ รู้ขี้ครับพวกนี้ ประสาทจะกินน่ะ นะครับฝ่ายค้านเสนอกฎหมายแต่รัฐบาลปัดตกหมดนะครับโกงกินคอร์รัปชันมีแต่ฝ่ายบริหารและก็เจ้าหน้าที่รัฐถูกต้องครับ ขนาดฝ่ายค้านเสนอกฎหมายที่เป็นประโยชน์กับประชาชนฝ่ายรัฐบาลมึงยังปัดตกหมดเลย ล่าสุดนี้เห็นชัดๆเลยกรรมาธิการที่ดินพยายามจะเอาเรื่องของเขากระโดงเข้าพิจารณาในชั้นกรรมาธิการ กรรมาธิการที่ดินประธานกรรมาธิการเป็นของพรรคประชาชนเป็นของพรรคประชาชนนะประธานกรรมาธิการ นะแต่นะ เขาเรียกว่าอะไรในสมาชิกในกรรมาธิการกรรมาธิการทั้งหมดเนี่ยเป็นของฝ่ายรัฐบาล คำถามคือ พอจะเสนอเข้าแม่งสสฝ่ายรัฐบาลแม่งจันไรเดินออกจากกรรมาธิการทำให้การประชุมร่มทำให้องค์ประชุมไม่ครบแล้วเอาเรื่องของเขากระโดงเข้ากรรมาธิการที่ดินไม่ได้ นี่คือความระยำ ของสสฝ่ายรัฐบาล นี่คือความจันไรของฝ่ายรัฐบาลใช่หรือไม่ เฮ้ย ขนาดกรรมาธิการนะ ที่ดิน ที่เป็นประโยชน์ของชาติ มึงยังใช้เงื่อนไข นะที่มึงมีพวกมากกว่า นะทำให้กรรมาธิการล่มเพราะองค์ประชุมไม่ครบเสนอเข้าพิจารณาไม่ได้ นี่คือความทุเรศนี่คือความระยำหรือเปล่า แล้วมึงมาโทษฝ่ายค้าน มึงมากล่าวหาฝ่ายค้านเหรอ พรรคฝ่ายค้านตั้งแต่เป็นอนาคตใหม่เป็นก้าวไกลเป็นพรรคประชาชนเขายังไม่ได้อยู่ฝ่ายรัฐบาลเลยเขายังไม่ได้ออกนโยบายอะไรเลยเขายังไม่ได้บริหารงบประมาณเขายังไม่ได้เซ็นงบประมาณอะไรเลย เขายังไม่ได้ไปเซ็นสัมปทานให้กับใครเลย ถามจริงๆเถอะครับ พ่อแม่ไม่ได้สั่งสอนมาใช่ไหมครับ ครูบาอาจารย์ไม่ได้สั่งสอนมาแล้วครับ นะครับ หรือว่า นะครับที่บ้านเนี่ย อินเทอร์เน็ตนะครับเพิ่งจะ มีเงินซื้อเน็ตเมื่อวานนี้ ยุคนี้เปรตเยอะค่ะเมื่อไหร่เปรตนะครับมันจะหมดไปจากประเทศสักทีเบื่อมากแล้วค่ะนะครับ แสดงว่านะครับ คนที่ชื่อแดงเนี่ย มันน่าจะเพิ่งจะมีเงินเติมเน็ตเมื่อวานนี้ป่ะ มันก็เลยยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้อะไรเลย สงสัยเพิ่งจะเติมเน็ตเมื่อวานเนี่ย เพิ่งจะเข้าถึงถึงอินเทอร์เน็ตจากโลกอินเทอร์เน็ตเลยโผล่หัวขึ้นมาดูโลกเขาซะหน่อยว่าโลกเขาไปถึงไหนแล้ว สมัยหน้าต้องให้พรรคประชาชนมาบริหารจะได้รู้ว่าของจริงหรือของปลอมจะได้พิจารณาถูกต้องครับ ถูกต้องครับและผมก็ขอยืนยันเลยนะครับ ว่าสมัยหน้าถ้าพรรคประชาชนได้มาเป็นรัฐบาล อย่าคิดว่าผมจะเชียร์นะ ผมก็จะทำการตรวจสอบผมก็จะพยายามผมจะเป็นคนตั้งคำถามผมก็จะวิพากษ์วิจารณ์ นโยบายทุกนโยบายที่ออกมาของพรรคประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะครับเพราะ ผมยืนยัน ว่าผมคือประชาชนฝ่ายค้าน และเป็นประชาชนฝ่ายค้านตลอด เพราะผมยึดหลักที่ว่า ฝ่ายค้านนะครับไม่มีงบประมาณอยู่ในมือไม่สามารถอนุมัติอะไรได้แต่คนที่จะทำนะครับทุจริตคอร์รัปชันโกงกินรับสวยรับสินบน นะครับ คือฝ่ายรัฐบาล นะครับคือฝ่ายรัฐบาล ก็ด่าได้เหมือนกันถูกต้องครับคือฝ่ายรัฐบาล วันนี้เราเป็นประชาชนเราต้องตรวจสอบรัฐบาลครับว่ารัฐบาลมึงออกนโยบายอะไรนะครับ มึงให้งบอะไร นะครับมึงไปเซ็นสัมปทานอะไรนะครับมึงไปเซ็นสัญญาอะไรต้องตรวจสอบพวกมันครับ ผมอยู่ส้มนะผมว่าต่อให้สามร้อยห้าสิบเสียงก็ไม่ได้มันก็นะครับมีมือที่มองไม่เป็นนะครับงานนี้นะครับตายเลยคนที่ไม่เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆให้ประเทศเจริญนะครับ ผมอยู่ส้มนะแต่บอกให้สามร้อยห้าสิบนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าถ้าได้สามร้อยห้าสิบจริงนะยังไงก็ได้เป็นรัฐบาลครับ นะยังไงก็ให้เป็นรัฐบาลครับแต่คุณกำลังคิดว่าเฮ้ยถ้าสามร้อยห้าสิบเขาก็จะปฏิวัติ ผมบอกเลยไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ปฏิวัติคำถามคือ นะถ้าเขานึกอยากจะปฏิวัตินะครับเขาก็ปฏิวัติแล้วครับ แต่การจะปฏิวัติหรือว่าทหารจะออกมา มันต้องมีมูลเหตุ มีเหตุการณ์ และส่วนใหญ่ก็จะเกิดเหตุการณ์อะไรครับคือความไม่สงบประชาชนทะเลาะกันเองเกิดความเสียหายในภาคประชาชนคุณลองย้อนกลับไปดูทั้งหมดที่เกิดการปฏิวัติเกิดการยึดอำนาจเกิดการรัฐประหารเกิดจากประชาชนสองฝั่ง ออกมาทะเลาะกันเองออกมานี่กันเองอะไรกันเอง ถูกต้องหรือเปล่าครับ นะและเมื่อก่อนผมต้องยอมรับครับเราไม่มีสื่อแบบนี้เราไม่มีข้อมูลแบบนี้ประชาชนโดนปั่นหัวเป็นจิ้งหรีด จากนักการเมือง นะ จากพวกแกนนำต่างๆนะให้ออกมาสุดท้ายคนที่สูญเสียคือประชาชน นะคือประชาชน แต่คนที่ได้ผลประโยชน์คืออะไรครับไอ้พวกแกนนำนะครับเดี๋ยวนี้พวกมันไปเป็นอะไรเป็นเป็นรัฐมนตรีเป็นผู้ช่วยเป็นไอ้นู่นเป็นไอ้นี่ แต่ประชาชนติดคุกไอ้นู่นไอ้นี่ถูกต้องไหม นะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยครับ วันนี้นะครับการที่เราต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยการที่เกิดการรัฐประหารเราเข้าใจครับออกมาออกมาแต่เราต้องไปดูว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรสถานการณ์แบบไหนทำไมถึงออกมา เพราะมันแก้ไม่ได้จริงๆนะเพราะประชาชนไม่เข้าเข้าไม่ถึงแต่ตอนนี้ผมเชื่อ ประชาชนเราเข้าถึงข้อมูลเพิ่มมากขึ้น โอกาสที่ประชาชนจะไปลงถนนไปประท้วง ผมบอกเลยว่าน้อย ถูกต้องครับเพราะตอนนี้ประชาชนสามารถมีข้อมูลข่าวสารได้เองสามารถออกมาพูดได้เองสามารถออกมาวิพากษ์วิจารณ์ได้เองเมื่อก่อนนี้สมมตินะครับประชาชนออกอยากจะออกมาพูดพูดได้ไหมไม่ได้ นะจะออกมา แสดงความคิดเห็นได้ไหมก็ไม่ได้ แต่สมัยนี้ ไม่ต้อง